สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการโหลดแอปทางรัฐ และก็วิธีการสมัครง่ายๆ ทั้ง iOS นะครับ iPhone หรือว่า Android ทุกยี่ห้อสำหรับแอปทางรัฐนะครับ Android ที่ใช้ได้เริ่มต้นก็คือ Android หกจุดศูนย์ ขึ้นไป เพื่อนๆที่มีมือถือเก่าๆนะครับที่เป็น Android หกจุดศูนย์ สามารถใช้งานได้เลยครับ นี่ครับตัวอย่าง Android นะเข้า Play Store แล้วก็โหลดแอปทางรัฐติดตั้งนะครับ และก็เปิดลงทะเบียนได้เลยนะครับสำหรับแอปของ Play Store หรือว่า Android ทุกยี่ห้อ ก็อย่าลืมนะครับการเข้าทุกครั้งกดอนุญาตให้หมดเลยนี่ครับ กดอนุญาตนะ ต่อมานะครับก็จะเข้ามาหน้านี้เลย ในส่วนของยี่ห้อ iPhone นะครับหรือว่า iOS ก็เข้าไปโหลดแอปที่ App Store นะครับ พิมพ์คำว่าทางรัฐเหมือนกัน นี่ครับพิมพ์ไปเลยนะครับ ทางรัฐนี่ขึ้นมาแล้วครับ พอเห็นแอปทางรัฐนะครับ ก็กดรับนะครับ กดรับได้เลยนี่ครับ อาจจะสแกนใบหน้าเพื่อติดตั้งหรือว่าป้อนรหัสผ่าน Apple ไอ ดี ก็ได้นะครับสำหรับ iOS หรือว่า iPhone เป็นการโหลดแอปผ่าน App Store ของ iPhone โดยตรงนี่ครับ ก็รอสักนิดนึงนะครับจนโหลดแอปเสร็จ มาครับมาเริ่มวิธีการสมัครแอปทางรัฐได้เลย ก็จะเป็น iPhone หรือว่า Android ทุกยี่ห้อ Oppo Vivo Samsung ต่างๆนะครับ พอเข้ามาที่แอปหน้าตาจะเหมือนกัน การทำตามแบบนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดทำตามไม่ทันกด stop และก็ค่อยๆทำตามทีละขั้นตอนนะครับ อย่างว่าครับคนรู้ก็รู้คนไม่รู้อาจจะงงๆหน่อย ป้าป้าน้าๆลุงๆนะครับที่ทำไม่เป็นลองให้ลูกหลานนะครับ สมัครให้นะตรงนี้มาครับมาเริ่มสมัครกันได้เลยนะ กดเข้าไปที่แถบสีเขียวนะครับ สมัครสมาชิกทับเข้าสู่ระบบนี่ครับ กดเข้าไปได้เลยนี่ พอถึงหน้านี้นะครับ ล่างสุดเลยนะล่างสุดเลยดูนิ้วนะครับ หากยังไม่มีบัญชีกดสมัครสมาชิกนะครับ กดเข้าไปได้เลยนี่ครับ พอถึงหน้านี้นะครับ สมัครด้วยบัตรประชาชนนี่ครับ กดเข้าไปได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ พอถึงหน้านี้นะครับ เราต้องยอมรับเงื่อนไขก่อนนะ ติ๊กที่สี่เหลี่ยมนี้นะครับเล็กๆ ฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข ยอมรับนะครับ พอถึงหน้านี้ครับ เตรียมบัตรประชาชนไว้เลยนะครับ เริ่มถ่ายรูปบัตรอนุญาตนะครับ อย่าลืมอนุญาตนะ ทุกอย่างเลย ให้เราวางบัตรประชาชนนะครับ ในที่แสงสว่างเพียงพอนะ แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนนี่ครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับ จากเลขบัตรประชาชนนะครับ กรอกไปเลยเลขบัตรประชาชน ขั้นตอนต่อมานะครับ เมื่อเรากรอกเลขบัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อย แถวที่สองบรรทัดที่สองนะครับ เลขหลังบัตรประชาชน ใส่ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ เจ ที สาม ก็กรอกให้ครบตามช่องนะครับ เลือกคำนำหน้านายนางสาวก็ว่าไปนะครับ พิมพ์ชื่อของเรานะครับ เป็นภาษาไทยตามบัตรประชาชนเลย และก็นามสกุลนะครับ ตามบัตรประชาชนเลย ต่อมานะครับให้เราป้อนวันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนนะครับ นี่ครับ จะเป็นพุทธศักราชนะครับ สองห้าสามสอง เป็นตัวอย่างนะ เราก็จะสแกนใบหน้าถอดหมวกถอดแว่นกันแดดนะครับ หรือว่าแว่นดำ ก็อยู่ในที่แสงสว่างเพียงพอนะครับ จะได้เห็นหน้าเราอย่างชัดเจน ทางโปรแกรมจะบอกให้เรากรุณาพยักหน้าช้าๆนะครับ ก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ แล้วก็รอสักครู่ ขออภัยนะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้ต้องสแกนหน้าใหม่นะ ส่วนตัวนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมวันนี้แอดมินลองสแกนหน้าไปดูนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งกว่าจะผ่าน ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับสำหรับการสแกนหน้าที่ผ่านยากนะตรงนี้ ก็วันที่ทำคลิปนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม จะมีเพื่อนๆนะครับลงทะเบียนพร้อมกันหลายๆคนนะ ระบบอาจจะมีปัญหาหรือว่า error ได้ ก็พยายามสแกนหน้าไปเรื่อยๆนะครับให้ผ่านนะตรงนี้ วันนี้ครับส่วนแฟนแอดมินเองครับสแกนหน้าไปประมาณ สิบ กว่าครั้งนะครับกว่าจะผ่าน นี่ครับผ่านเรียบร้อยแล้วนะ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะขึ้นเลขบัตรประชาชนของเรา ให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ ซึ่งมีไม่ต่ำกว่า แปด ตัว มีตัวอักษรอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับเป็น A ถึง Z นะ มีตัวเลขอย่างน้อย หนึ่ง ตัว และก็เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ตัวอย่างเลยนะครับแอดมินจะใส่ C ตัวใหญ่ C ตัวเล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ก็จะครบองค์ประกอบของรหัสผ่าน หลังจากครบเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดยืนยันนะครับ กดยืนยันได้เลย ตัวสีเขียวครับนี่ครับ ต่อมาให้เราตั้งรหัสโค้ด หก หลัก เป็นรหัสตัวเลขนะครับ อาจจะตั้งเหมือนรหัส เอ ที เอ็ม รหัสแอปธนาคารอะไรก็ว่าไปครับตรงนี้ เครื่องก็จะถามว่าเปิดใช้งานการสแกนใบหน้าไหม มือถือที่เราตั้งค่าปลดล็อกด้วยใบหน้าและก็ลายนิ้วมือเอาไว้นะครับ อาจจะใช้เข้าแอปนี้ได้เลยนะครับ กดอนุญาตเลยครับ ถ้าไม่ได้ตั้งก็ต้องป้อนรหัสพินหน้าจอเข้าไปเลย นี่ครับ ยินดีต้อนรับคุณพัชรี บัญชีผู้ใช้ของท่านคือเลขบัตรประชาชนนะครับ ท่านสามารถเข้าใช้งานแอปทางรัฐได้ทันที แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ออกจากแอปนี้ไปเลย แล้วก็ลองเข้าแอปทางรัฐใหม่อีกทีนึง เมื่อเราป้อนรหัสผ่านทุกอย่างนะครับ เข้าแอปทางรัฐได้เรียบร้อยแล้ว เราจะเข้ามาเช็ค หลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับ ให้เราเข้าแอปทางรัฐนะครับ เลือกมุมล่างนะครับ การตั้งค่านะ การตั้งค่า เข้าไปที่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เพื่อเช็คความเรียบร้อย กรณีที่เพื่อนๆยังไม่ได้ยืนยันเบอร์โทรนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ได้เลย เราอาจจะเพิ่มเป็นอีเมลของเรานะครับ เป็น Gmail หรือว่าเมลอื่นๆ ที่สามารถเข้าไปตรวจสอบรหัสได้นะ แล้วก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ป้อนเบอร์โทรศัพท์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รับรหัสผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็จะเป็น โอ ที พี แล้วก็นำมาป้อนยืนยัน แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการลงทะเบียนแอปทางรัฐ นี่ครับเป็นตัวอย่างข้อมูลส่วนบุคคลนะ ที่สมัครผ่านเรียบร้อยแล้วครับ มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ Gmail ยืนยันตัวตนจนครบทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ ต่อมาครับให้เราเข้าไปที่นโยบายรัฐบาลนะครับ หรือว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet นะครับ กดเข้าไปได้เลย พอถึงหน้านี้นะครับ กดเข้าไปที่บนสุดนะครับ ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet พอถึงหน้านี้นะครับ ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet ขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลของเรานะครับ เป็นเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุล อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กดอนุญาตสีเขียวได้เลย พอถึงหน้านี้แสดงว่าเรามาถูกทางนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถเริ่มลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ได้ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม เป็นต้นไปนะครับ ก็รอลุ้นอีกทีนึงนะครับ หลังวันที่ หนึ่ง นะ ก็จะเป็นด่านที่ สอง นะครับสำหรับการเช็คสิทธิ์ต่างๆ ถ้ามีอะไรอัปเดตจะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ